สวัสดีครับไกด์เกาหลีกวินนะครับวันนี้กวินจะแนะนำเมนูเกาหลีที่แบบ local local มากๆเลยนะครับคนไทยหลายๆท่านถามกวินว่ากวินมีอาหารเกาหลีที่อยากจะแนะนำไหมมีครับก็จะเป็นซุปกระดูกหมูถ้าพูดเป็นภาษาเกาหลีว่าคัมจาทังตอนนี้กวินอยู่ที่ย่านฮงแดวันนี้กวินกับคุกกี้อยากกินคัมจาทังพอดีเราก็เลยกำลังไปกินคัมจาทังอยู่นะครับไปกันเลยครับตรงนั้นใกล้จะถึงแล้ว วันนี้เราไปกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปรักษาร่างกาย <laughs> ไปที่โรงพยาบาลแบบเกาหลีเกาหลีแท้ๆเลยไปฝังเข็มแล้วก็เอาเลือด
เอาเลือด
เนี่ยเนี่ยทำพูดยังไงอ่ะ
เลือดชั่ว
เลือดชั่วเลือดชั่ว
เลือดไม่ดีเลือดไม่ดี
เออ เลือดเลือดไม่ดีออกมา
อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้เป็นร้านคัมจาทังที่เราจะไปวันนี้นะครับ อีเดชูเปียดากี ตอนนี้เราถึงเข้ามาร้านแล้วนะครับ เปิดไฟแล้วใช่ไหม
เงียบมาก
อืม <laughs> ถ้าเราสั่งเป็นหม้อใหญ่อย่างนี้ครับก็เรียกว่าคัมจาทังนะครับข้างในจะมีกระดูกหมูอ๋อมีมันฝรั่งผักเนี่ยชื่อว่าชีเรกีคล้ายๆกับเล้งแซ่บของไทยเล้งแซ่บเกาหลีละกันอ่าเมนูที่คนเดียวกินได้ก็คือเป็นเปียวเฮจังกุกเอามาเป็นหม้อแบบสำหรับหนึ่งท่านอะไรอย่างเนี้ยจริงๆแล้วอันนี้เป็นหม้อที่เล็กสุดนะแต่อันนี้ก็เยอะเหมือนกันทั้งหมดมีสามไซส์นะครับหม้อที่เล็กสุดอันนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน วอนแล้วก็ไซส์กลางๆราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน วอนไซส์ที่ใหญ่ที่สุดราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน วอนนะครับเออจริงๆแล้วคนที่กินเก่งๆเนี่ยก็สองคนก็กินได้หมดเลยไม่ใช่แค่นี้นะครับใกล้จะถึงกินเสร็จแล้วนะครับเราจะสั่งข้าวผัดเพิ่มแล้วก็ทำข้าวผัดด้วยกับซอสที่เหลือคำจะทางอันนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะมีกิมจิหัวไชเท้าอ่ะอันนี้กิมจิผักกาดใช่ป่ะกิมจิผักกาดแล้วก็อันนี้เป็นกิมจิหัวไชเท้า
คือกิมจิผักกาดอะมันจะไม่เปรี้ยวใช่ไหมกวินมันจะเค็มๆนิดนึงใช่ไหม
ก็เปรี้ยวนะ
เปรี้ยวหรอ
อืมอันนี้ก็เปรี้ยวเหมือนกันแล้วก็อันนี้เป็น พริกอันนี้เป็นซอสคำจะถังนะครับ
ซอสมัสตาร์ดนั่นเอง
มัสตาร์ดเหรอ
คำจะทางอะไรนะ
겨자 겨자 อืม
นี่ไงซอสมัสตาร์ด ก็เอาไว้จิ้มก็แก้เลี่ยนไง
ซอสอันเนี้ยมันรสชาติมันเปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็แบบเผ็ดเผ็ดมันไม่ไม่ไม่เผ็ด <laughs> มันแบบเปรี้ยวเปรี้ยวคล้ายๆกับมัสตาร์ดนะครับอืม
ตอนนี้เรารออะไรคะรอให้เดือด
รอให้เดือดก่อน คือคนไทยหลายๆท่านถามกวินว่าขอแนะนำเมนูเกาหลีที่น่ากินหน่อยอย่างเนี้ยก็แนะนำเมนูนี้เลยคนที่เคยมาทัวร์เกาหลีนะครับอาจจะไม่เคยกินเมนูนี้เลยเพราะว่าไม่ใช่เป็นเมนูอยู่ในทัวร์ผมคิดว่าร้านที่เนี่ยอาจจะคนไทยเดินไปเดินมาเจอบ่อยนะครับเพราะว่าอยู่ที่ย่านฮงแดอาจจะตอนนี้ไม่ใช่เรื่องโควิดนะแต่เมื่อก่อนตรงนี้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะ
น้ำเริ่มเดือด คุณเอาอยากคำเดียว
아 맞다 โอเค เริ่มจะเดือดแล้วครับเดี๋ยวอีกหน่อยจะกินได้เลย เป็นเมนูที่ทำให้รู้สึกแบบสดชื่นอ่ะเพราะว่ามันร้อนๆไง
ใช่
เมนูนี้เหมาะกับช่วงฤดูหนาวด้วยครับ
โอ้โห
อันนี้เป็นผักชื่อว่าชิเรกิโอ้แล้วก็มีใบงาด้วย
ใบงาก็
อืม อันนี้เป็นเมนูแบบ local มากๆเลย อันนี้เหมือนกับเมนูไทยอะไรบ้าง ต้มจับใช้
เอออ๋อมันสติ๊ก อุ้ย
ใส่ไปเลย
ว้าว คือกระดูกอ่ะหนึ่งชิ้นอ่ะมันก็มีเนื้อติดติดอยู่ใช่ไหมคือมันไม่ใช่น้อยนะเห็นปะคุณหนึ่งสอง
เยอะนะ ก้อนใหญ่มากเลย
สามห้าชิ้นนะห้าถึงหกชิ้นนะคุณไม่คิดว่า
อืม 사장님 공깃밥 하나 주세요. 여기요. อย่างนี้เลยคนเกาหลีอ่ะเวลาอยากได้อะไรก็พูดแบบดังๆไปเลย감사합니다 뜨거ร้อนมาก
กินเลย
ถ้วยข้าวเกาหลีครับ เอ้า อื
เอาแล้ว
มว้าว อันนี้เป็นการกินเนาะเพราะว่าเราจะกินข้าวผัดต่อไงใช่ปะอืม
อือหือ
น่ากินนะ
มัน
วิธีการกินหรือว่าขั้นตอนการกินนะครับเราให้เดือดก่อนใช่ป่ะแล้วก็หยิบกระดูกหมูที่ใหญ่ๆเอามาตรงนี้แล้วก็กินคู่กับข้าวเลยกินคู่กับเครื่องเคียงต่างๆตรงนี้ครับเวลากินหมูนะครับจิ้มกินกับซอสตรงนี้อร่อยอ่าอันนี้ช่วยได้ดีใกล้จะถึงกินเสร็จแล้วใช่ป่ะมันซอสยังเหลืออยู่ใช่ป่ะตรงนั้นเอาเข้ามาทำข้าวผัดต่อกินได้เลยอ๋ออันนี้ไม่เผ็ดแน่ๆ이거
โอ้ยลองดู
저거 아니야. 청양고추 아니야. ไม่เผ็ดเลย
จริงเหรอ
อืม
ทำหน้าแบบไหนอะ
อ่าเผ็ดนิดหนึ่ง
เอาเนื้อเยอะอยู่
ว้าว
อุ้ย เนื้อไม่ใช่น้อย
ว้าว ขอนี้ด้วยชิเรกิ
ชิเรกิ
อืม
ซูเรกิ
ชิเรกิ แล้วก็ คัมจา
อ๋อนี่ไงคือคำจา
อ๋อ
ดูแล้วคำจา
อืม เดี๋ยวชิมหมูก่อนนะ กินแบบเปล่าๆก่อนนะ
เปื่อยไหม
อืมต้องจิ้มนี่แหละ
หิวอ่ะ
อ่า
อุ้ยอันนี้น่ากินมาก
เอาไปเลย
ความเนื้อ
อุ้ยก้อนใหญ่นะโอ้ยลองดู
อืม
อร่อยปะ
อืม นุ่มกำลังดี
<laughs> ร้อน
อืม
ทุกท่านดูเร็วน่ากินไหมครับเดี๋ยวกินด้วยกันนะครับ
ใช่ป่ะ
อืม อืม
คือใช่อ่ะ
อร่อยเลยอ่ะ
โอ้โห ใช้มือเหรอ โอ้โหแรงเยอะโอ้โห ไม่ร้อนหรอก อร่อยไหม คำที่สอง โอ้ นุ่ม
อืมแบบนุ่มนุ่มนุ่มอ่ะ
อืม เขาตุ๋นไว้นานมากเลยนี่ใช่ไหมวิธีการทำก็ยากมากเลยเนาะ
น้ำซุปอยู่ตรงนี้เขาเอาออกอ่ะเอาออกแล้วก็ใส่ข้าวแล้วก็ใส่วัตถุดิบต่างๆแล้วก็ข้าวผัดต่อให้เรากินต่อนะครับ
คือกระดูกที่สามก็บินล็อกกินจากตรงนี้เอง เห็นไหมกระดูกที่สาม
กระดูก
ทั้งหมดมีกี่กระดูก
ห้ากระดูก
ห้าเนาะ
อันนี้เป็นกระดูกที่สาม
อืม
ข้าวผัดมาแล้ว
เขาเอาชามมาให้
เอ่อวัตถุดิบที่เหลืออยู่ในซุปเอาออกก่อน ใช่ใช่ให้เหลือน้ำน้อยๆ ถึงจะทำข้าวผัดได้ถ้าไม่อย่างนั้นเป็นไม่ใช่เป็นข้าวผัดเป็นข้าวต้ม ตรงนี้ใส่ข้าวแล้วก็สาหร่ายใบงาแล้วก็น้ำมันงาด้วยนะใส่น้ำมันงาด้วย 맞아요 맞아요 어 감사합니다 โอ้โห
อุ้ยหอม
ว้าวหอมมากอ๋อหอมเลยอ่ะ
นี่ชิมเลย มันจะมีความแบบกรอบได้อีก
อืม ถ้ารออีกนิดนึงก็ดีนะถึงจะได้กรอบๆข้างล่างไงแต่ไม่ไหวกินก่อน บ้าแล้วอ่ะ
เอาเมื่อไหร่จะได้กินโอ้โห
หอมมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะไหม้แล้ว ใส่ปะ
อืม
เอาร้อน
อืม อ่ะ
อย่าแบนเลย
ไม่ใช่แค่เมนูอันนี้อย่างเดียวนะครับเมนูอะไรก็ตามนะครับคนเกาหลีชอบกินอย่างนี้เลยสุดท้ายเอาข้าวแล้วก็น้ำมันงาใบงาสาหร่ายต่างๆเนี่ยเอามาทำข้าวผัดอย่างนี้เลย จิ้มด้วย
เลยโอ้
โอ้โหเนี่ย
อันนี้
กินนะ อืม
ติดอะติดกระทะมาก
맛있어? ร้อน
ใช่ไม่ชอบน้ำชอบไม่ชอบงาไงใบงา
ๆใช่ใบงา
ไม่ใช่ไม่ชอบหรอกมันไม่คุ้นเคย
ไม่คุ้นเคย
อืม
กินให้หมดก่อนนะครับแล้วก็จะไปหาหมอเดี๋ยวเราเจอกันที่ตรงนั้นเลยนะครับเดี๋ยวกินก่อน ก็คล้ายๆกับแพทย์แผนจีนนะครับ
เปลี่ยนเสื้อแล้ว
อ่ะเตรียมตัวเรียบร้อยเดี๋ยวเริ่มรักษากัน
ว่า준비됐어요
네, 됐습니다. การรักษาแบบไฟฟ้า
ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นเครื่องที่แบบ
เออที่เมือง
จุบลงไปกับผิวหนังเราใช่ไหมกล้ามเนื้อแล้วก็แบบ
เออที่เมืองไทยก็มีไหม
คล้ายๆแบบผ่อนคลายก่อนไหมอ่ะมันก็จะแบบ
อืมสีเสียวอ่ะ เริ่มแล้วเหรอ
เออ
อืม
โอ้ย เราเห็นเลือดแล้ว เนี่ย
กลัวไหม
โอ้โห เข็มเป็นร้อย เนี่ยเครื่องเยอะมาก มันกระตุกกระตุกกระตุก
โอ้หนึ่งชั่วโมงผ่านไปรักษาร่างกายเสร็จแล้วเรียบร้อยครับเราไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวเราไปคาเฟ่
ไปร้านกาแฟใช่ไหม
ใช่
โอเค ตอนนี้เรามาถึงที่ร้านกาแฟแล้วนะครับ
กวินดูสดชื่นมากขึ้นนะหลังจากรับการเจาะเลือดไปแล้ว
เนาะ โอ้ยสบายสบายเลยอะ
ตอนนี้เราก็มาร้านกาแฟแถวแถวบ้านคือซึ่งแบบ
บ้านเรา ยังมีบรรยากาศคริสต์มาสเลยอะ
ใช่เพราะว่าเขาตกแต่งมานานไงคือแล้วมันน่ารักมากเดี๋ยวให้ทุกคนอะลองดูบรรยากาศรอบๆเนาะ
อืมอุ้ย อืมคาเฟ่ตรงนี้บรรยากาศน่ารักดีนะครับเดี๋ยวรอกาแฟอยู่ ตอนนี้เรามาถึงที่คาเฟ่แล้วแล้วก็สั่งเรียบร้อยนะครับเราไม่ได้รู้ตรงนี้เลยไม่เคยมาเลยนะแถวบ้านเรา
เคยมานะเคยมาสามรอบ
อ๋อเหรอ ก็เนี่ยเพิ่งมาเป็นครั้งแรกแถวบ้านเรานะครับเดี๋ยวจากนี้เราจะคุยเล่นๆแล้วก็จะทำตัดต่อวิดีโอคลิปของวันนี้นะครับเท่านี้ก่อนนะครับใครที่ชอบวิดีโอของเรานะครับอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์และกดกระดิ่งติ๊งๆแล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับงั้นเราเจอกันคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เราย้ายมาที่